ก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยวันนี้ก็อยู่กับผมหมอผีคนเดิมเป็นไงมั่งเสียงผมนี่กลับมาเป็นปกติอย่างทุกคนหลังจากคลิปสองคลิปสามคลิปที่แล้วเนี่ยเสียงมันจะทุ้มๆไปใช่ปะปกติเขาบอกว่าเสียงมันจะออกแหลมๆแต่นี่ออกโทนทุ้มไปรอบนี้ก็เปลี่ยนอุปกรณ์ละก็น่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนั่นแหละทุกคนแค่เข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่าในวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนไปดักกันอีกแล้วและจุดดักที่ผมจะเอามาดักในวันนี้ก็จะเป็นบนสุสานทุกคนจุดนี้เนี่ยถ้าว่าเขาวิ่งมาจากอ่าหลังโมเตลก็วิ่งขึ้นบ้านกุญแจสุสานวิ่งขึ้นเนินมาก็จะไม่สังเกตนะตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถลุกขึ้นยิงได้ส่วนอีกจุดหนึ่งเนี่ยถ้าหากว่าเขาเกิดตรงบ้านเกิดตรงอ่าหลังจุดซื้อขายถ้าว่าเขาวิ่งขึ้นเนินมาเนี่ยเราก็สามารถโผล่ขึ้นยิงได้เหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูกันทุกคนว่าในจุดนี้เนี่ยผมจะดักยิงออกมาได้สักเท่าไหร่ส่วนความเสี่ยงก็เหมือนเดิมทุกคนถ้าว่าเจอในเนี่ยก็เขาอาจจะเห็นนะแต่บางทีในที่ตาบอดก็อาจจะไม่เห็นโอเคก็ก่อนรับชมคลิปนี้แบบเต็มระบบฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปคลิปนี้ก็เหมือนเดิมด้วยขอสักสองร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำจุดดักต่อไปด้วยโอเคไปรับชมกันเลยดีกว่า
คุณกำลังมองหาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำร้าน Red Potion รับเติมเกม บริการเติมเกมยอดฮิตมากมาย เติมไว ปลอดภัยราคาสุดคุ้ม รวมเกมเด็ดเกมดังครบทุกเกม หรือจะเติมเองผ่านเว็บด้วยตัวเองง่ายๆ เพียงแค่สมัครบัญชี เลือกเกมและแพ็กเกจชำระเงินรอรับยอดไม่ต้องรอ การันตีความปลอดภัยด้วยรีวิวจากลูกค้าที่พึงพอใจมากกว่า สองพัน รายการ บริการเติมเกมเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ตีห้าถึงตีสอง ส่วนศุกร์เสาร์อาทิตย์เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นึกถึงร้านเติมเกมให้นึกถึงเรา Race Potion อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะจ๊ะ
มาอยู่กันในเกมแรกของเรากันทุกคนในเกมนี้ถือว่าเกิดดีเปิดเกมมาเรียกงามยามดีเกิดตรงสุสานและจุดที่ผมจะพาไปดักก็ตรงนี้เลยทุกคนข้างบนนี่แหละเราจะนอนฝั่งนี้ก็ได้แต่ว่าผมแนะนำว่าให้นอนฝั่งนี้ดีกว่าหรือว่าจะนอนหลังต้นไม้ก็ได้อาจจะแอบในได้นิดหนึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าว่าเขาวิ่งขึ้นมาเหมือนจะมีเสียงเท้าวิ่งมานี่เราก็สามารถโผล่ขึ้นมายิงได้ทุกคนถ้าว่าเราเกิดที่สวยๆและที่ใกล้ๆนะสามารถดักที่เกิดได้ในรอบอ๋อสองตัวผมว่าเขาน่าจะเห็นผมแล้ววะแล้วก็เรียบร้อยเต็มหน้าไปหนึ่งและอีกหนึ่งตัวอันนี้เนี่ยผมมาดักในโหมด แปดหมื่น ดูโอทุกคนมันจะดักง่ายกว่าในโหมดสี่นะโผล่มาไอ้เสือเกือบตายเกือบโดนแล้วก็เรียบร้อยอ่าสองศพอิ่มๆในต้นเกมทุกคนจะดักต่อก็ได้นะแต่สเต็ปตามสไตล์ผมแล้วนี่คือยิงได้แค่ตัวสองตัวผมก็จะออกละเดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้เสร็จเราก็ไปหานั่งที่แอบแล้วก็รอออกกันเลยดีกว่า ตัวนี้ก็ถือว่าปืนดีทุกคน ส่วนปืนของเราก็ตามสไตล์เดิมเลยทุกคน เอ็ม สิบหก ของเรานี่ก็จำแหละเอาแค่ของแต่งก็พอ โอเค เดี๋ยวเราไปนั่งแอบในบ้านไหนสักที่ก่อนดีกว่า แต่ว่าเราวิ่งเข้าโมเตลเลยเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะไม่ปลอดภัย อันที่จริงจะดักต่อก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเหมือนคนวิ่งมาออกเลยมันอาจจะคุยศพไง แต่ผมไม่อยากเสี่ยง โอเค เดี๋ยวเรานั่งรอในบ้านนี้ดีกว่าทุกคน ของที่ได้มาก็ประมาณนี้นะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ในเกมนี้เนี่ยผมก็นั่งรอจนเหลือห้านาทีทุกคน สถานการณ์ของโมเตลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเงียบนะ ไม่รู้ว่าเขาวิ่งออกทางสายกลางหรือว่าหลังคอกม้า เดี๋ยวเราวิ่งไปจ่ายทางออกกันเลยดีกว่าทุกคน ช่วงนี้ต้องระวังหน่อยนะ จุดจ่ายทางออกบอกเลยว่าดักกันสุดจริงๆ ผมนี่โดนดักมาหลายรอบแล้ว สองนาทีสุดท้ายถ้าว่ามันจะดักจ่ายทางออกก็ให้มันไปเถอะโมเตลเมื่อกี้ผมวิ่งผ่านมาก็เงียบนะ แต่ไม่น่าจะมีคนดักแล้วล่ะ แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยทุกคนเรานั่งตรงนี้ก่อน โอเค ถึงเวลาเร่งงามยามดี โอสโมกออกเลยดีกว่า หนึ่งนาทีครึ่ง ถ้ามันดักก็ให้มันไป และมูลค่าในรอบนี้ที่ผมออกมาได้ก็ สามแสนเจ็ด มาอยู่กันในเกมต่อไปทุกคนในเกมนี้เนี่ยผมนอนอยู่ห้านาที ก็เหมือนว่าจะได้ยินเสียงเท้ามาทุกคน เพื่อนร่วมตีของเราก็โดนส่งกลับหน้าล็อบบี้เป็นเรียบร้อยละ นี่ไง ตายเปล่าวะ มันไม่ขึ้น quest ให้ทุกคน โดยปกติถ้าว่าเรายิงคนตายมันจะขึ้น quest ให้นะ เหมือนมันจะขึ้นภารกิจ แต่รอบนี้นี่มันไม่ขึ้น แต่ผมยิงไปถ้าว่าไม่ตายก็น่าจะเจ็บอ่ะ อ้าว ตายทุกคน เหลือห้านาทีสุดท้ายรีบยกของแล้วก็ออกเลยดีกว่า รอบนี้ผมไม่ได้เอากรอบมาด้วย ก็ไม่เป็นไร ยกมาทั้งเซตเลย ประมาณนี้ทุกคนจุดจ่ายทางออกโอ้โหเรียบร้อยโดนจ่ายออกไปแล้ว เห็นไหมสี่นาทีสุดท้ายเขาเพิ่งมาจ่ายทางออกกันทุกคนรอบนี้ก็เดี๋ยวเราถอดกระเป๋าเลยแล้วกันเดี๋ยวจะคัดของที่เอาออกได้นะ แหม่เสียดายต้องทิ้งของอีก โอเคประมาณนี้พอทุกคน ไอ้เสียดายมูลค่าในรอบนี้ที่ผมออกมาได้ก็ สามแสนสี่หมื่น อยู่กันในเกมต่อไปทุกคนในเกมนี้เนี่ยผมนอนอยู่จนเหลือสิบสี่นาทีเหมือนจะได้ยินเสียงเท้าวิ่งมากลางถนนทุกคน อันนี้นี่เหมือนจะวิ่งมาแค่ตัวเดียวแสดงว่าเพื่อนเขาตายละเหลือหมอนี่คนเดียว แล้วก็เรียบร้อย เนี่ยช็อตแบบนี้จังหวะแบบนี้ผมบอกเลยว่าถ้าว่าเขาใส่ในไหมนี่คือโดนยิงฟรีแน่นอน เพราะโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนจะไม่ได้สังเกตอ่าในจุดที่ผมดักไง เดี๋ยวเราเคลียร์ของแล้วก็ออกเลยดีกว่าทุกคนไม่น่าจะมีแล้วแหละ แต่เหมือนว่าในเกมนี้เนี่ยจุดจ่ายทางออกก็โดนจ่ายไปเป็นที่เรียบร้อยละ โอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราวิ่งยาวออกกันเลยดีกว่าเดี๋ยวขอเคลียร์ของอีกนิดๆหน่อยๆ สิบสองนาทีเราวิ่งยาวยังทันทุกคนเคลียร์ของแบบชิวๆไป โอเคแล้วก็กลับไปเก็บของที่ทิ้งเอาไว้แล้วก็วิ่งออกได้เลยถ้าไม่โดนดักก็วิ่งออกถือว่าปลอดภัยแต่ถ้าโดนดักก็นั่นแหละ ตามสเต็ป เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่ใช่มีแค่เราไงทุกคนที่เป็นหนู โอเค ประมาณนี้ทุกคนไปวิ่งกันเลยดีกว่า กระสุนก็เหลือๆ ออกไกลทุกคนในรอบนี้นะ ก็วิ่งถึงทางออกอย่างปลอดภัยโชคดีที่ไม่มีใครมาดัก และมูลค่าในรอบนี้ที่ผมออกมาได้ สี่แสนห้าหมื่น อยู่กันในเกมต่อไปทุกคนรอบนี้ก็ เกิดตรงสามชั้นของ AirDrop เหมือนเดิมทุกคนตามสเต็ปผมเลยที่เวลาผมเล่นดักบางทีก็มีคอมเมนต์ถามมาว่าผมวิ่งไล่ไหนอะไรประมาณนี้ทุกคนเพราะบางคนเกิดไกลวิ่งไม่ถึงจุดดักก็โดนยิงในส่วนตัวของผมเนี่ยเกิดมาถึงก็ยัดยาแดงเลยทุกคนแล้วก็แก้ปวดวิ่งยาวเน้นความไวในรอบนี้ก็เล่นเป็น เอ เค ทุกคน ไม่รู้ว่า อัตราการยิงเนี่ยมันจะดีดหรือเปล่ายิงระยะไกลๆ ในส่วนตัวเนี่ยถ้าว่าผมเล่นจุดดักก็จะเน้นวิ่งลายกลางเพราะว่าปกติคนมันจะวิ่งปีกซ้ายปีกขวา เหมือนว่าจะมีคนใจตรงกับเราด้วยทุกคนมีคนวิ่งกลางด้วย ว้าวปืนฟอ ตามสไตล์ผมนี่ถ้าว่าเกิดเอ้ยถ้าว่าเกิดมาก็นั่นแหละทุกคนผมจะฉีดหลอดแดงแล้วก็แก้ปวดวิ่งยาวเลย ในรอบนี้ก็นั่งรออยู่สักพักใหญ่หนึ่งทุกคนก็ไม่ใหญ่มากเลยสักพักหนึ่งเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะตีกันเสร็จแล้วและน่าจะกำลังเคลียร์ของอยู่เสียงล่าสุดที่ผมได้ยินเนี่ยก็ได้ยินแค่ตัวเดียว ตอนนี้ผมก็แฝงตัวเป็นหนอนชาเขียวทุกคนค่อยๆกระดึบไปกระดึบมาเพื่อไม่ให้เสียงเท้ามันหลุด แหม แล้วก็เรียบร้อย น่าจะหมดทุกคน เอ เค ของเราก็น่าจะต้องแกะอะไรทิ้งไปเผื่อว่าปืนเขาน่าจะดีฝ่า มาจัดการเคลียร์ของแล้วก็ออกเลยสำหรับเกมนี้ผมก็ไม่ดักละ นี่แหละทุกคนข้อดีของการวิ่งไวมันก็ เรามาถึงรอเป็นมือที่สามนายเลยเพราะบางทีตี้ต้นเกมเนี่ยเขาตีกันอยู่แต่บางทีเราวิ่งไวเกินมันก็โดนดักเหมือนกันก็นั่นแหละมันแล้วแต่เกมนะแล้วแต่ดวงด้วยแต่ส่วนตัวผมนี่คือเกิดมาถึงก็นั่นแหละยัดหลอดแดงแล้วก็แก้ปวดวิ่งยาวเลยเน้นรอบไว คือทำยังไงคือทำยังไงก็ได้ให้เรามาถึงจุดดักให้ไวที่สุดนะ แค่ประมาณนี้ทุกคน อีกประมาณสามศพที่ยังไม่ได้เคลียร์แต่เมื่อกี้เหมือนจะมีบอทยิงน่าจะยิงผมนี่แหละ เหมือนว่าหมอนี่เขาจะเคลียร์ของหมดแล้วคนเพราะปืนทุกกระบอกนี้มาอยู่ในกระเป๋าเขาหมดเลย นี่ถ้ามีกระเป๋าใหญ่ผมบอกเลยเฟี้ยว แบกกลับนี่ชิวๆ แต่ตอนนี้น่าจะได้แค่นี้แหละ อืม อันที่จริงจะดักต่อก็ได้นะ เพื่อนเราเรียบร้อย โดนส่งกลับหน้าล็อบบี้ละ อันที่จริงจะดักต่อก็ได้นะทุกคน เพราะว่าตีสวนของเราหมดแล้ว เหลือแค่ตีหลัง แต่ผมเลือกที่จะวิ่งออกดีกว่า เพราะว่ามูลค่าของผมตอนนี้ก็เพียงพอแหละ และมูลค่าในรอบนี้ที่ผมพาออกมาได้ก็หกแสน มาอยู่กันในเกมต่อไปทุกคน เกมนี้ก็เกิดไกลเช่นเคย กับจุดดักของเราก็ค่อนข้างที่จะไกล แต่ก็ไม่เป็นไรตามสไตล์เดิมทุกคน เดี๋ยวเราฉีดหลอดแดงแล้วก็แก้ปวดวิ่งยาว ในรอบนี้เนี่ยผมเปลี่ยนลายวิ่งทุกคนวิ่งเป็นหลังคอกม้า มันเงียบๆนะไม่รู้ว่าเขาตีกันอยู่ เอ้ย ยา ผมว่าเราวิ่งมามันเงียบๆทีแรกเขาคิดว่าผมคิดว่ามันตีกันตรงจุดเกิด เนี่ยเห็นไหมเกมเมื่อกี้อ่ะผมวิ่งลายกลางทุกคนคนมันก็ เจอเหมือนกัน แต่พอมาวิ่งปีกซ้ายปีกขวาก็เจอเหมือนกัน อย่างที่บอกแล้วแต่ดวง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ายังมีเพื่อนมาอีกหรือเปล่า แต่ก็เดี๋ยวลองเช็คดูให้ชัวร์ อืม ข้างหน้าหลังบ้านก็มีอีกศพหนึ่งทุกคนหลังบ้านเหลือง เดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้ก่อนดีกว่า อันนี้ก็เป็นเกราะของสายข่าวกับอ่า เอ อาร์ ห้าสิบ เอ เอ เอ็กซ์ ดิ เอ เอ็กซ์ ทุกคนกับไอ้ วี เอส เอส นะ เอ้ยไม่ใช่ วี เอส เอส ขอโทษที เป็น เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ เหมือนว่าเขาตีกัน ตีเกิดด้วยทุกคน เหมือนว่าตีเกิดเขาตีกันนะ แล้วเราก็วิ่งมาเจอพอดี ส่วน เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ก็ถอดแค่ของแต่งก็พอแล้วก็แงะกระสุน ในรอบนี้ผมก็ไม่น่าจะดักแล้วทุกคน เพราะว่าได้ของแล้วแหละ เดี๋ยวเราวิ่งออกเลย การที่เราวิ่งดักแต่ละเกมก็ต้องอาศัยดวงด้วย ต้องรอฟังเสียงปืนเอาทุกคนว่า เขาเกิดฝั่งไหนเขาตีกันตรงไหนเราจะเลี่ยงได้ก็เลี่ยง เราจะรอเป็นมือที่สามก็รอจังหวะเขาเคลียร์ของแล้วก็ค่อยยิง การเล่งดักมันมีหลายรูปแบบทุกคน มีร้อยแปดวิธีแล้วแต่ว่าคุณดูจะเอาวิธีไหนมาดัก ตรงนี้ไม่น่าจะมีคนแอบนะ ผมไม่รู้ว่า อาจจะมีแหละ แต่ ต้องเช็คให้ชัวร์ ตรงนี้หนึ่งศพแต่ว่าโดนเคลียร์ไปเรียบร้อยแล้ว มาออกกันเลยทุกคนรอบนี้ก็น่าจะออกได้อย่างปลอดภัย ได้เอกมาหนึ่งกระบอก และมูลค่าในรอบนี้ที่ผมออกมาได้ก็ สองแสนเก้าหมื่น มาอยู่กันในเกมต่อไปทุกคนในเกมนี้ก็เกิดไม่ไกลเท่าไหร่เหมือนเดิมเลยฉีดยาแดงแล้วก็วิ่งยาว รอบนี้เนี่ยผมเลือกวิ่งเส้นกลางทุกคนสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังคงเงียบๆอยู่ไม่รู้ว่าเขาบวกตี้เกิดกันอยู่หรือเปล่า เหมือนข้างหน้ามีเสียงนะไม่ชัวร์ว่าเป็นคนหรือเป็นบอทแต่ก็เพื่อความชัวร์ เราเล่นเกมช้าไปก่อนเลย อียาไม่ตายด้วย แล้วก็เรียบร้อย ตาแตกไปนิดหนึ่งทุกคนแต่ไม่เป็นไรเราที่ผมรอดออกมาได้ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขายังมีเพื่อนร่วมตี้อยู่หรือเปล่าลองเช็คดูให้ชัวร์ เหมือนเสียงอยู่คอกม้าทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราโอ้ยระเบิดมาใกล้ๆเลยเว้ย เหมือนว่าในตอนนี้ผู้ร่วมตี้จะลากอะไรสักอย่างมาให้เราทุกคนเป็นปริศนา เพื่อนลากส้นตีนมาให้ทุกคน เรียบร้อยแตก มันน่าจะลากมาจากคอกม้าเมื่อกี้แน่เลย หลังจากที่ผมเช็คดูสักพักหนึ่งทุกคนเฝ้าดูสถานการณ์ก็เหมือนว่าจะหมดแล้วเดี๋ยวเราเคลียร์ของแล้วก็ออกเลยดีกว่าสำหรับเกมนี้ก็ไม่ได้ดักอีกเช่นเคย อิ่มแล้วจะดักทำไมใช่ปะ เหลืออีกศพหนึ่งที่ผมยังเคลียร์ไม่เสร็จ แต่ว่าเคลียร์ของศพนี้แล้วก็จัดกระเป๋าให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราวิ่งออกเลย แล้วก็อีกศพหนึ่งที่ผมยังเคลียร์ไม่เสร็จอันนี้นี่เป็นหลีบใหญ่ ไปทุกคนเราออกเลยดีกว่ารอบนี้นี่ผมไม่ดักละ โอ้โหเพื่อนเราไปนู่นแล้วทุกคน รอบนี้ก็วิ่งถึงทางออกอย่างปลอดภัยและมูลค่าที่ผมออกมาได้ก็สามแสน อยู่กันในเกมต่อไปทุกคนในรอบนี้ก็เกิดไม่ไกลเดี๋ยววิ่งมาดักที่เดิม เน่นอนไปอ่ะที่จริงนอนหลังต้นไม้นี้ก็ได้นะถ้าว่าเขาเกิดตรงไอ้ บ้านหลังจุดซื้อขายถ้าว่าเขาวิ่งมาหาเราเขาจะมองเราไม่เห็น อันนี้ก็มีบอทเกิดด้วยเราถ้าว่าบอทไม่ยิงเราเราก็ปล่อยมันนะ ถ้าว่าคนมาเราจะรู้ในเกมนี้เนี่ยผมนอนรอจนเหลือเก้านาทีทุกคนสถานการณ์ตอนนี้ก็คือเงียบนะ ไปเดี๋ยวเราวิ่งสวนไปโมเตลเลยดีกว่า อุตส่าห์เลี้ยงบอทไว้ตัวหนึ่ง เนี่ยถ้าว่าเขาวิ่งมาเนินนี้นี่คือเขาไม่ได้เช็คตรงเราอยู่ไงถ้าว่าเป็นไนท์นี่บอกเลยว่ายิงฟรี เพื่อนกับเราไปโมเตลแล้วแต่ว่าเงียบๆทุกคน ตรงล่างบันไดตรงนี้มีหนึ่งศพ ไอ้เพื่อนตาย อยู่ในห้องคอมแน่เลย โอเคตาย ไอ้นี้ก็น่าจะรอจ่ายทางออกทุกคน ก็นั่นแหละบางทีเราอาจจะรอแบบ รอเปล่าไงรอแบบรอแบบไม่มีคนอ่ะ <laughs> เพราะว่าบางคนเขารอจ่ายทางออกไง บางทีไอ้ตีที่ว่าเรารอดักอยู่บางเนี้ยคือเขาไม่ได้วิ่งออกไง เวลาน้อยๆเขารอจ่ายทางออกกันเดี๋ยวเราเคลียร์ของแล้วก็จ่ายออกเลยทุกคน เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ไม่ได้ดักแต่ก็วิ่งมาเจอคน เรามีปืนลมตีเสียสละให้ละเดี๋ยวส่วนของปืนของเพื่อนเรานี่ก็ถอดของแต่งไปให้ ไม่ต้องเป็นห่วง ศพเพียบเลยทุกคนแต่ว่าของมันจะไม่ค่อยมี โอเคกระโปรงกระเป๋าก็ไม่มีแอบเอาไว้นะน่าจะเคลียร์หมดแล้วแหละ ศพนี่ประมาณ สามสี่ ศพ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ศพทุกคน โอเคไปเดี๋ยวเราจ่ายทางออกกันเลยเวลาก็เหลือไม่เยอะละ น่าจะไม่มีคนดักแล้วแหละ ใครมันถอดของอะไรทิ้งเอาไว้ตรงนี้ไม่รู้ มูลค่าก็ สองแสน กว่ามาอยู่กันในเกมต่อไปทุกคนในเกมนี้ก็ถือว่าเกิดไม่ไกลนะเดี๋ยวเราเหมือนเดิมเลยทุกคนเดี๋ยววิ่งไปดักที่เดิม โอเค บอทก็ ถ้ามันไม่ยิงเราอะแนะนำว่าให้ปล่อยไว้ดีกว่า นอนดักจุดเดิม นี่ตรงนี้คนวิ่งมายังไงเราก็เห็น
A few moments later.
นอนอยู่สักพักหนึ่งทุกคนตอนนี้ด้านล่างของผมเนี่ยเหมือนจะได้ยินเสียงเท้าเลยก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ เนี่ยผมได้ยินเสียงเท้าอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนแต่เหมือนจะอยู่ด้านล่าง นี่ไง นี่ไง แล้วก็เรียบร้อยไอ้หนุ่ม ก็ว่าอยู่ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก อืมผมนั่งเฝ้าอยู่สักพักหนึ่งทุกคนเหมือนว่าเพื่อนของเขาจะเข้าโมเตล เดี๋ยวเราเคลียร์ของแล้วก็นอนดักต่อเลย คนไทยด้วยนะ เหมือนข้างหน้าเราจะเป็นบอทบั๊กทุกคนเราไม่ต้องไปสนใจ ปล่อยมันไปให้มันยิงกันไป ในรอบนี้เนี่ยผมนอนอยู่จนเหลือ สิบแปด นาทีทุกคน เหมือนว่าตอนนี้เนี่ยจะได้ยินเสียงเท้าวิ่งมาอีกหนึ่งเสียง เนี่ยถ้าว่าเป็นไนท์นะวิ่งมาลายนี้ผมบอกเลยว่าโดนยิงฟรี เพราะว่าเขาไม่ได้หันมาเช็คตรงนี้ไง ไอ้ยาไม่ตายว่ะทุกคน แต่ผมว่าน่าจะเจ็บหนัก เนี่ยผมบอกเลยถ้าว่าเป็นไนท์นะ โดนยิงฟรีแบบนี้นี่คือ มีงอมอ่ะ ใส่ไนท์วิ่งคือเช็คแต่ข้างหน้าไง แล้วมาตัวเดียวแบบนี้บอกเลยว่าหวาน เซ็ตใหญ่นะ กระเป๋าใหญ่ด้วย แล้วก็เรียบร้อย ไนท์ปะเนี่ย เซ็ตใหญ่แบบนี้มีให้ลุ้น โอ้ ไม่ไนท์ทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรเรา ถือว่ารอบนี้ก็ถือว่าอิ่มนะ เออ ถือว่าอิ่ม ถือว่าเป็น อ่า จุดดักอีกจุดหนึ่งที่ผมมองว่าดีนะ ถ้าว่าไนท์วิ่งมาทาง ทางลายเดียวกับไอ้หมอนี่อ่ะ เขาไม่ได้หันกลับมาเช็คด้านหลังไง เพราะว่าเราลุกขึ้นมายิงได้ ผมบอกเลยว่ายังไงก็คือไนท์ตกฟรี โอ้โห น้ำหนักนี่คือเดินไม่รอดทุกคน แต่อันนี้น่าจะไม่มีเพื่อนมันแล้วแหละ เพราะว่าเหมือนจะวิ่งมาตัวเดียว ถ้ามันมีเพื่อนพวกเซตใหญ่ๆแบบนี้ส่วนมากมันจะวิ่งกันมาเป็นคู่ ในรอบนี้ก็เหลือห้านาทีทุกคน เดี๋ยวเราวิ่งจ่ายทางออกเลยไม่น่าจะมีตัวดักละ เฮ้ย ทำไรหนองบ้าวอียา มันทำอะไรอยู่ตรงนี้ เกือบตายดีนะผม ผมเห็นมันก่อนไง เกือบทุกคนเกือบนิดเดียวจริงๆ โอ้ มันกำลังแซบอยู่เลย แล้วมันโดนเราเซิงซะก่อน มันกำลังแซบอยู่ทุกคนจังหวะเมื่อกี้นะ โอเคของผมก็ได้ประมาณนี้แล้ว เดี๋ยวเราให้เพื่อนร่วมตี้ของเรามาเก็บของด้วยดีกว่า เพราะว่าเพื่อนร่วมตี้ของเราเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นคนไทยด้วยนะ
Follow me.
มาปะเนี่ย ยิงให้เก็บแล้วเนี่ย มาดีผมเก็บไม่หมดแล้วไง มาเดี๋ยวโอเค เก็บให้หมดเลยน้อง ที่เหลือผมก็เคลียร์ก่อน โอเค ประมาณนี้ทุกคนของที่ผมได้ เหมือนว่ายังเก็บของได้อีกนิดๆหน่อยๆ นี่เกือบทุกคนวิ่งไม่รอดเลย เมื่อกี้นี่โชคดีไปหน่อยที่ผมเห็นมันก่อน ไม่งั้นนี่บอกเลยว่าน่าจะแตกละ ถ้ามันนอนต่อมันไม่โผล่หัวขึ้นมาที่ผมแตกนะเมื่อกี้ แต่ถือว่าเป็นดวงดีของผมที่ว่าเขาโผล่หัวขึ้นมาให้ผมเห็นไง เดี๋ยวบอกไอ้เพื่อนร่วมตีก่อนว่าให้เขาเก็บไปเลยผมให้
Thanks.
ส่วนตัวผมก็เก็บไม่หมดละ
Thanks.
เกราะดีกนี่ผมไม่แน่ใจนะว่าซ่อมขายได้หรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรผมไม่เอาดีกว่า เพราะว่ากระเป๋าไม่น่าจะพอละ โอเคไปออกเลยหนึ่งนาทียี่สิบเจ็ด เดินกับน้ำหนักที่ผมเดินไม่ค่อยรอด แต่ก็น่าจะรอดอยู่ ทันปะเนี่ยสิบเจ็ดแล้วน่าจะทัน ถ้าไม่ทันนี่คืองอม อุตส่าห์ยิงมาได้เยอะแบบนี้นี่ไม่ได้ออกอีก โอ้โหเสียดายแย่ ทันทุกคน โชคดีจัด ไม่น่าจะมีตัวดักแล้วแหละ ถ้ามีอีกก็ปล่อยมันไป ให้มันไปเถอะ และมูลค่าในรอบนี้ที่ผมออกมาได้ก็ เก้าแสนสอง เกือบล้านทุกคนกล้าไปได้ทั้งหมด สาม ตัว ตัวแรกก็เป็นคนไทย กำลังย่องเลยผมก็ว่าแล้วเสียงอะไร ตัวที่สองนี่ก็ อืมกำลังจะวิ่งออกแล้ว โดนผมยิงตาย ส่วนตัวสุดท้ายไอ้หมอนี่พ่อหนุ่มอินเดียชะโงกหน้าขึ้นมา ถ้ามันไม่ ถ้ามันไม่ชะโงกหน้า ผมโดนแล้วนะ มูลค่าในรอบนี้ก็ถือว่าอิ่มทุกคนสำหรับจุดดักจุดนี้ส่วนตัวผมมองว่าดี แต่ว่าเขาวิ่งมาใส่ไนท์มานี่คือแบบ ได้ไนท์ฟรี โอเค เดี๋ยวก็ลองไปดักกันดูทุกคนจุดนี้นะ ใครที่มีจุดไหนดีๆแนะนำก็สามารถบอกกันมาได้ทุกคนโอเคไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน